เหลี่ยมอยู่ในนิทานเรื่องนี้ก็ไปนั่งอยู่ตรงนั้น ห้องที่ไอ้ไหลเคยไปนั่นแหละ ต่อมา พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เนี่ย อีเหลี่ยมจะไปนั่งตรงไหนรู้ไหม อีเหลี่ยมอยู่ในนิทานเรื่องนี้จะไม่ไปนั่งอยู่ห้องแอร์ จะไม่ไปนั่งอยู่ห้องพัดลม แต่อีเหลี่ยมจะไปนั่งอยู่ใต้ถุนศาลกับพี่น้องเลยอีเหลี่ยมจะต้องไปนั่งอยู่ใต้ถุนศาลพรุ่งนี้ พรุ่งนี้อีเหลี่ยมจะต้องไปนั่งอยู่ใต้ถุนศาล ไม่เกี่ยวกับว่ารอลงอาญาหรือ ถ้ารอลงคือคุณต้องไปนั่งอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว ทำไมผมถึงบอกแล้วว่า อีเหลี่ยมต้องไปนั่งอยู่ใต้ถุนศาล ถ้าศาลตัดสินปั๊บมึงต้องไปนั่งอยู่ใต้ถุนศาล แล้วก็ต้องทำ ทำเรื่อง ก็ต้องวิ่งว่อนกับการทำประกัน อ่า ยังไงยังไงมึงก็ต้องไปนั่งอยู่ตรงนั้น ถ้าศาลตัดสินลงนะ ถ้าทั้งแพ่งทั้งอาญามึงก็ต้องไปอยู่ตรงนั้น เออ คนให้สติ๊กเกอร์ เฮ้ยค่าน้ำมันตีนี่ สมเจ้ามาเย่าให้ข่อยไปมืออื่นมันบ่ แสดงว่าเป็นค่าน้ำมันให้ผมไปพรุ่งนี้ใช่ไหม อันนี้เอาตามประสบการณ์นะ อันนี้เอาตามประสบการณ์ก็คือว่า เด็กหญิงเหลี่ยมอยู่ในนิทานนี้ต้องไปนั่งอยู่ใต้ถุนศาล อยู่ใต้ถุนศาลจะมีสองห้อง จะมีสองห้อง ห้องหนึ่งคือศาลประทับรับฟ้อง อ๋อใช่แล้วครับ อยู่ในใต้ถุนศาลมีสองห้อง ห้องแรกก็คือศาลประทับรับฟ้องเป็นคดีความเกิดขึ้น คุณต้องไปนั่งตรงนั้น ต้องไปนั่งตรงนั้น ไปนั่งอยู่ในห้องที่อีเหลี่ยมเคยไปนั่ง มันจะมีโต๊ะกินข้าว มีโต๊ะกินข้าวปีปกติ แต่เป็นการขังไว้ตรงนั้น แต่มีแอร์นะ มีแอร์ มีโต๊ะกินข้าว มีห้องน้ำ ขังเป็นปกติ แล้วก็รอการประกันตัว รอการประกันตัวไอ้ไหลก็เคยไป ไอ้ไหลเคยไปนั่งตรงนั้นมาแล้ว อ่า ต้องให้ทนายทำเรื่องประกันตัวไว้ ก็นั่งอยู่ตรงนั้น ถ้าทำประกันตัวเร็วก็นั่งแค่ สามสิบนาที ชั่วโมงหนึ่ง แต่ถ้าไม่เคย ไม่ได้ทำประกันตัวไว้ก็จะประมาณสามชั่วโมง สามชั่วโมงคุณต้องนั่งอยู่ตรงนั้น ไอ้ไหลเคยไปนั่งอยู่ตรงนั้นนะ สองคือศาลตัดสินว่าคุณมีความผิด ศาลตัดสินว่าคุณมีความผิดแล้วรอลงอาญา คุณจะต้องลงไปนั่งอยู่ใต้ถุนศาลเลยทีนี้ ใต้ถุนศาลก็คือข้างใน ข้างในไอ้ห้องนั้นอีก คุณต้องเข้าไปนั่งข้างในตรงนั้นอีก แล้วก็มีกุญแจล็อกแก๊ก ไม่มี ไม่มีแอร์ ไม่มีแอร์นะครับ คุณต้องเข้าไปนั่งรวมกับทุกคนที่อยู่ในนั้น เออ มันจะ มันจะฝังอยู่ในสมองคุณว่า มึงเอ้ย นั่นแหละ มันจะมี มันอยู่ในนั้นจะมีนักโทษ มีนั่นมีนี่เต็มอยู่นั่นน่ะ นั่นแหละคือใต้ถุนศาลของแท้ อ่า พรุ่งนี้เนี่ย พรุ่งนี้คืออีเหลี่ยมนะดาวพลูโตจะต้องไปนั่งอยู่ข้างนั้น อยู่ข้างล่างนั้น อยู่ใต้ถุนศาลของแท้ อ่า ไอ้เส้นผมไม่สามัคคีกับหนังหัวมันเลยไม่อยากไป ไอ้เส้นผมไม่สามัคคีกับหนังหัวมันเลยไม่อยากไป เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ากลัว กลัวว่ามันออกมาแล้วจะโดนเยาะเย้ย เออ ถ้าโดนตัดสินปั๊บเนี่ยครับ ถ้าโดนตัดสินปั๊บว่ามีความผิดปั๊บ คุณต้องไปนั่งอยู่ใต้ถุนศาล อ่า จะรอลงอาญาหรืออะไรยังไงก็ตาม คุณต้องลงไปนั่งอยู่ใต้ถุนศาลก่อน อันนี้ผมบอกไว้เลย ไอ้สามชั้นไป สามชั้นก็คงรู้ ใช่ไหม อ่า สามชั้นก็รู้ว่ามันเคยผ่านจุดนั้นมา ไอ้สามชั้นก็เคยผ่านจุดนั้นมา คือรอลงอาญาก็จริง แต่ถ้าศาลตัดสินว่าคุณมีความผิดปั๊บ คุณต้องลงไปนั่งรออยู่ตรงนั้น เพื่อให้คนทำประกันตัวของคุณออกมา คุณต้องนั่งรออยู่นั่นแหละ แล้วคุณจะต้องรอคิว คุณจะต้องรอคิวการทำประกันตัวของคุณ แต่ถ้าคุณโชคดีหน่อย การอ่านคำพิพากษาตอนเช้า คุณก็จะได้ออกมาในช่วงบ่าย บ่ายสอง อ่า คุณก็จะได้มาแหกปากต่อ แต่ถ้าศาลตัดสินช่วงบ่าย อันนั้นละฮากระจาย อันนั้นละฮาว่า คุณจะทำประกันตัวได้ทันหรือไม่ทัน คุณจะประกันตัวทันหรือไม่ทัน ตอนนั้นรอดูแล้ว แล้วทีนี้มันจะตื่นเต้นตรงไหนรู้ไหม คุณจะไม่รู้หรอกว่า คุณจะต้องใช้วงเงินในการประกันตัวเท่าไหร่ ตอนนั้นคุณจะวิ่งว่อนแล้ว คุณจะไม่รู้ว่าต้องทำประกันตัวเนี่ยวงเงินเท่าไหร่ คุณจะไม่รู้นะ เพราะไอ้ไหลเจอมาแล้ว ไอ้ไหลเจอมาแล้วเรียบร้อย เราเตรียมเงินไว้ เราเตรียมเงินไว้อยู่ในจำนวนหนึ่ง พอถึงเอาจริงๆศาลตัดสินต้องใช้วงเงินอีกครึ่งครึ่งแสนน่ะ เกินครึ่งแสนเนี่ย เราต้องวิ่งหาเงินอีกนะ คุณนึกภาพออกไหม เราคิดว่าเฮ้ยประกันตัวแค่สองหมื่นแต่ไม่ใช่ แม่งปาไปหกหมื่น หกหมื่นกว่าอีก อ่า คุณต้องไปหาเงินอีกนะ นี่แหละ แล้วทีนี้คดีแต่ละคดีไม่เหมือนกัน คดีหมิ่น คดีอะไรพวกนี้ประมาณนี้ แต่คดีป่าไม้ คดีลุกป่า มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง คุณต้องรอแล้วทีนี้ต้องมีคนวิ่ง ต้องมีคนวิ่งทำประกัน เอาเงินมาประกันตัวคุณออกมาจากใต้ถุนศาล ถ้าไม่ทัน ถ้าไม่ทันก็สบู่ทีพีสกิน แล้วก็ยาสีฟันไปสีฟัน อ้าว อันนี้ อันนี้เนี่ยไม่ได้จบกฎหมายมา แต่กูเล่าจากประสบการณ์กูล้วนๆ เออ กูผ่านมาแล้ว คือถ้าเกิดว่า เออ ไม่ได้แม่มันต้องสบู่ทีพีสกินไงแม่มันมีฟองเยอะ คือ ถ้า เขาอ่านช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะฮ่ากูว่าไอ้สามชั้นกับไอ้ร้อยเอ็ดถ้าเขาไปนะกูว่าเขาฉลองรอเลยประกันเนี่ย มันต้องรอคิวครับ ประกันมันต้องรอคิว ไม่ใช่ว่าคุณ คนอยู่ในนั้นเป็น เยอะมากครับเขารอคิวประกันประกันแต่มันประกันไม่ทันน่ะ ถ้าประกันไม่ทันเขาไม่สนนะอยู่ในศาลไคฟง มันหมดเวลาทำการเขาก็ ฝากขังเลยนะ เขาก็ฝากขังนะเขาไม่สนนะ ถ้าประกันไม่ทันก็ฝากขังนะห้าโมงเย็นแล้วหมดเวลานะจบเลยนะ เออ ถ้าคุณประกันตัวไม่ทันอ่ะจริงๆไอ้ไหลไอ้ไหลก็เจอสถานการณ์นั้นมาแล้วแต่โชคดีหน่อย ศาลตัดสินตอนเช้า ศาลตัดสินตอนเช้าก็ทำประกันตัวทัน แต่เราพลาดอย่างหนึ่งคือเราไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนั้นไงเราไม่เยอะว่าโอ้โห หกหมื่นเลยเหรอเออเราคิดว่าสองหมื่นก็ ก็คิดว่าประมาณนั้นก็เตรียมเงินไปสองหมื่นแต่แม่งหกหมื่นเออเป็นเรื่องเลยนะ นั่นแหละทีนี้น่ะคดีลูกป่าห้าไร่ไก่เขาเลี้ยงซานผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ไง ต้องมีวงเงินประกันมันเดาไม่ได้ครับแล้วแต่ศาลจะ เมตตาแล้วแต่ศาลจะพิจารณา ห้าหมื่นหกหมื่นแสนหนึ่งสองแสนไม่รู้เราไม่รู้เลย <coughs> เราไม่รู้เลย เราไม่รู้กับศาลท่านเลย นี่แหละคือสิ่งที่มันไม่แน่นอนไง ทุกคนก็บอกแล้วแต่ศาลไงแล้วมันไม่ใช่แค่ไปนั่งอยู่ตรงนั้น ไอ้ไหลเคยไปนั่งตรงนั้นแล้วที่มีพัดลมที่มีแอร์นั่งกินมีโต๊ะกับความอันนั้นคือ ผมรู้ว่านักกฎหมายเขาแค่พูดเอาใจลูกความเขาเฉยๆแต่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้คือศาลตัดสิน พรุ่งนี้ศาลตัดสินคุณต้อง โดนถ้าถ้าหนักใส่กุญแจมือ ถ้าหนักใส่กุญแจมือแต่ถ้าเขาให้เกียรติไม่ใส่กุญแจมือก็เดินลงข้างหลัง แล้วก็ไปนั่งอยู่ตรงนั้น แล้วก็คุณก็ไปรวมอยู่นั้นแหละประมาณเยอะเต็ม อยู่ใต้ถุนศาล แล้วก็รอ รออยู่นั้นแหละ เอ่อรออยู่นั้นจนกว่าจะมีการประกันตัว เงินประกันตัวเท่าไหร่อ่ะ พรุ่งนี้อ่ะ ถือไปเลยแสนหนึ่ง <laughs> อย่ามาอย่ามาตลกกับกูกูบอกแล้ว อย่ามาตลก เออถือไปเลยแสนหนึ่งจริงๆเราเราก็ซื้อลูกชิ้นไปให้ได้นะ เราก็ซื้อลูกชิ้นไปให้ได้นะ เออเราซื้อลูกชิ้นไปให้ได้นะ เอออย่าคิดถ้าพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ไปรอฟังศาลตัดสินอืม ในแพ่งและอาญาไง พรุ่งนี้อ่ะไปฟังคำพิพากษานะ ศาลตัดสินในศาลชั้นต้นนะ เออ